ท่านผู้ใฝ่ในธรรมทั้งหลาย พอโอกาสต่อไปเราจะได้ เข้าสู่แดนธรรม คือนำให้ทุกคนได้มาปฏิบัติ พร้อมหน้าพร้อมตาพร้อมใจกันแล้วก็ขอให้นั่งในท่าสมาธิภาวนา ใช้เท้าขวาทับเท้าซ้ายมือขวาทับมือซ้ายหัวแม่มือชนกัน นั่งกายตรงดำรงสติ ปิดตานอกเปิดตาในทำใจให้สะอาดสงบสว่าง อย่าไปส่งจิตอย่าส่งจิตไปอื่น <coughs> อย่าส่งจิตไปไหนอย่าไปคิดถึงใคร กำหนดลมหายใจเข้าออกบอกกับตัวเองว่าเวลานี้เป็นเวลาแห่งการทำสมาธิ เป็นเวลาแห่งการปฏิบัติธรรมของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า และจะท่านก็จะรู้ว่าจิตใจของท่านจะเบา ทางธรรมะใช้คำว่ากายะละหูตาจิตตะละหูตา จิตตะเบากายก็เบา เพราะใจของเรามันเบาใจของเรามันละเอียด เนื่องจากไม่มีเรื่องวุ่นวายไม่มีเรื่องผัวเรื่องเมียไม่มีเรื่องลูกเรื่อง คนบ้านใกล้เรือนเคียงไม่มีเรื่องได้เรื่องเสียไม่มีเรื่องเสื่อมลาภได้ยศเสื่อมยศอะไร ไม่มีใครมา วิจารณ์เราในทางลบทางร้าย ไม่มีใครมาทำลายใจเราก็เลยสบาย อันท่านจึงบอกว่าธรรมะ ปฏิบัติแล้วนำมาซึ่งความสุขธรรมุหาเวรคติธรรมาจารีธรรมะและยอมรักษาผู้ปฏิบัติธรรม แต่คนส่วนใหญ่เขาไม่เอาอ่ะเขาเอาแต่เรื่องกินเรื่องกามเรื่องเกียรติ เรื่องหากินไปตามเรื่องตามราวของเขา ทั้งนี้เพราะอะไรเพราะว่าโลกเขาอยู่อย่างโลกจะไปว่าเขาก็ไม่ได้ที่พูดนี้เพียงแค่ว่าโลกเขาไม่คิดอย่างเรา โลกก็เลยอยู่อย่างโลกก็น่าเห็นใจ เขาเป็นอย่างนั้นเองพื้นฐานเข้ามาแค่นั้นก็จะให้เอาแค่ไหนอ่ะ คนไม่มีความรู้เป็นพื้นฐานในทางธรรมะเขาก็รู้ในทางโลก เขาเรียนจบปริญญาตรีโทเอกเขาเรียนจบเป็นทนายเป็น พิพากษาก็มีเงินเดือนเป็นหมื่นเป็นแสน แล้วก็จะมาคิดทางธรรมไปเพื่ออะไร ทางธรรมนี่เป็นการปล่อยวาง ไม่สร้างไม่ทำอะไรมันจะเลื่อนก้าวหน้าแต่ทางโลกนี่เขาต้องพัฒนาอย่างนั้นต้องพัฒนาอย่างนี้วาย <coughs> เขาก็เลยไปเสียไกล แต่ถามว่าไปไหนไปเสียไกลไปตาย <laughs> เห็นไปตายกันหมด เอาเงินไปได้สักบาทไหม ตายแล้ว หาเงินเป็นหมื่นเป็นแสนเดือนเดือนเป็นหมื่นเป็นแสนในเวลาตายแล้วเอาไปสักได้สักบาทไหมเอาไปไม่ได้เลย บ้าหอบควาง <laughs> นี่ทางธรรมเขามองเห็นสัจธรรมแห่งความเป็นจริงอย่างนั้นแต่ทางโลกมันถูกความหลงอ่ะถูกโมหะความหลงถูกความมืดถูกอวิชชาปิดบังจึงเห็นกงจักเป็นดอกบัวเห็นความชั่วเป็นความดีเห็นความมั่งมีเป็นสีสุขไป หารู้ไหมว่ายิ่งมีเนี่ยทำให้ตัวเองตายเร็ว โบราณบอกว่า <coughs> มีทรัพย์ก็คือมีทุกข์ มันเป็นดาบสองคมอ่ะเห็นไหมเดี๋ยวนี้เขา ชิงสร้อยชิงทรัพย์กันก็เพราะเรามีสร้อยมีทรัพย์แต่ไม่มีใครจะมายิงเรา ใครจะมายิงเราก็จะมาฆ่าเราก็จะมาแย่งเราไม่มี เพราะเราไม่มีมันก็ไม่เอา เหมือนพวกขโมยขี้ยาพวกยามายาเมาที่มาขโมยเอากระถางธูปเชิงเทียนหลวงพ่อไปขายน่ะ หมดทั้งวัดเนี่ยก็เพราะมันเป็นของมีค่า แต่เราไม่มีของอย่างนี้มันก็ไม่เอาต่อไปนี้สบายแล้วมันไม่มาเอาแล้วเพราะไม่มีแล้ว มันเอาไปหมดแล้ว เพราะนั้น เห็นสัจธรรมแล้วหรือยังเห็นสัจธรรมความเป็นจริงแล้วหรือยังว่า ชีวิตนี้มีเพียงแค่ลมหายใจเท่านั้น ที่ทำให้เรามีชีวิตอยู่ได้จึงต้องขอให้กำหนดลมหายใจเข้าออกบอกกับตัวเองว่า ยังไม่ตายนะยังไม่ตาย ถ้ายังไม่ตายก็รีบ ขวนขวายแสวงหาความดีความ สะอาดสงบสว่างเป็นทางสวรรค์นิพพานดีกว่าไปแสวงหาโลภโกรธหลงเป็นกิเลส อันไปทำให้ตัวเราต้องไปตกนรกหมกไหม้ เพราะนั้นเราจึงไม่เอาแล้ว เรื่องอบายภูมิ ภูมิชั้นต่ำๆเราไม่เอาแล้วเราไป สู่ที่สูงสุคติภูมินิพพานภูมิโน่นเอานิพพานโน่นดับกิเลสโน่น ทำให้เราพ้นทุกข์ไม่เสียชาติเกิดเอาละหลวงพ่อได้ปูพื้นฐานให้เราสงบพอสมควรต่อไปก็ลองฟังธรรมะเรื่องวรรณคดีเพื่อชีวิตเรื่องรามเกียรติ์ซึ่งได้เล่ามาถึงตอน <coughs> ที่พระลักษณ์พระรามพระรามพระลักษณ์ หนุมาน ทีมของพญาลิงทั้งหลายต่อสู้กับ ทศกัณฐ์ กับยักษ์ทศกัณฐ์ในเมืองที่เมืองลงกาเนี่ย <coughs> ครั้งนี้ก็ ต่อสู้กับสุขาจารย์แปลงเป็นนางสีดามา อินทรชิตวางแผนใหม่ โดยคิดในแง่จิตวิทยาว่าที่พระรามยกทัพมาคราวนี้ก็เพราะนางสีดาเป็นสิ่งจูงใจให้ยกมา ดังนั้นควรจะให้สุขาจารย์ซึ่งเป็นเสนายักษ์ที่หนีศึก คราวกุมภกันอันมีโทษถึงตายเจ็ดชั่วโคตร ให้สุขาจารย์แปลงเป็นนางสีดาแล้วเอาไปตัดคอให้ตายเสียต่อหน้าต่อตาพระลักษณ์พระราม คาดว่าเมื่อเห็นว่าสีดาตายแล้วพระรามคงยกทัพกลับไปเอง เพราะหมดหวังในการที่จะได้สีดาคืน พร้อมกันนั้นอินทรชิตก็ยกทัพข้ามสมุทรไปทำทีว่าจะไปตีนครอโยธยา เพื่อให้พระรามห่วงหลัง ห่วงหน้าห่วงหลังรีบยกทัพกลับไปแต่ความเป็นจริงอินทรชิตจะไปทำพิธีกุมภนิยา เพื่อชุบตัวให้เป็นกายสิทธิ์ เพื่อชุบตัวให้เป็นกายสิทธิ์ใครๆจะได้ฆ่าไม่ตาย แผนนี้ทั้งทศกัณฐ์และอินทรชิตถึงกับโผเข้าโอบกอดกันด้วยความดีใจว่าเป็นความคิดสมองใส <coughs> ดังนั้นเช้าวันนี้อินทรชิตก็ยกทัพมาอีก โดยมีสีดาแปลงนั่งอยู่ท้ายรถศึก เมื่อมาประจันหน้ากับพระลักษณ์อินทรชิตก็ฉุดสีดาแปลงมาข้างหน้ารถแล้วร้องเสียงดังว่าเฮ้ย เจ้าลักษณ์ ผู้รบเพื่อชิงศักดิ์ศรี เมืองลงกามีมากมายสตรีสวยๆข้าไม่อยากได้หรอก นางสีดานี่เจ้าจงมารับเอาไปเถอะ พระลักษณ์ลังเลที่จะเข้าไปรับเอาตอบว่าถ้าเจ้าจะคืนให้สีดา ถ้าเจ้าจะคืนสีดาให้ก็ควรทูลหัวมาถวายอย่างนอบน้อมทำอย่างนี้เราไม่ยอมรับเราจะรบจนกว่าจะได้ชัยชนะ เฮ้ยมันมากไปหน่อยแล้วเว้ยไอ้มนุษย์ ผู้ชอบยกทัพมาลุกลานเมืองอื่นทำให้ไพร่พลยักษ์และญาติวงของกูตายมากมาย คอยดูเถอะกูจะยกทัพไปรบอันนครอโยธยาแก้แค้นมั่ง ถ้ามึงไม่มารับนางสีดาไปนี่แหละมันต้องตายอีกาลีจันไร อินทรชิตคำรามพลางควันฉับเข้าที่คอนางแปลง นางสีดาแปลงหัวขาดกระเด็น พร้อมกับถีบร่างลงจากรถศึกอย่างกักขระ ทำเอาพระลักษณ์และพลทหารวานรทั้งหลายยืนตัวแข็งทื่อตกตะลึงต่อเหตุการณ์ที่คาดไม่ถึง อินทรชิตฉวยโอกาสนั้นพากองทัพเหาะข้ามสมุทรไปทางทิศที่กรุงอโยธยาตั้งอยู่ทำที่ว่าจะไปรบแก้แค้นที่กรุงอโยธยา พระลักษณ์รีบพากองทัพเข้าค่ายไปทูลให้พระรามทราบพระรามเศร้าโศกร่ำไห้เสียดายนางจนสลบไป พวกเสนาทั้งหลายช่วยกันแก้ไขจนฟื้นพระรามก็ถามพี่เป้กพี่เป้ทูลว่า อันทรชิตริดรอนยกพลนิกรถวยงาน ให้นักโทษชื่อสุขาจารย์แปลงเป็นเยาวมานนางสีดา ออกมาสังหารผลาญชีวิตด้วยความคิดเล่ห์กลยักษา ให้เจ้าหนสนเทศในมารยาแล้วว่าจะยกพลไป <coughs> ติดกรุงอยุธยาราชฐานอวดหารเจรจาหาจริงไม่ซึ่งมันจะข้ามฝั่งชลาลัยตั้งใจไปทำพิธีฮะ เมื่อพระรามไปดูศพสุขาจารย์ก็เห็นเป็นจริงว่าเป็นยักษ์ผู้ชาย แปลงมาลวงก็สั่งให้พระลักษณ์รีบยกทัพตามไปทำลายพิธี กลุ่มพนิยาที่เชิงเขาจักรวาล โดยให้พี่เพ่คอยตามไปแนะวิธีทำศึกอย่างใกล้ชิด ระดมทหารหารน้อยใหญ่มากมายตามไปเพื่อทำข้าศึกขั้นเด็ดขาด <coughs> เมื่อพระลักษณ์ยกพลไปถึงเขาจักรวาลก็เห็นอินทรชิตแต่งกายเป็นฤาษี <coughs> นั่งหลับตาภาวนาอยู่หน้ากองไฟ มีเสนายักษ์นั่งล้อมชักประคำภาวนาอยู่แน่นหนา มีกองอารักขามากมาย พระลักษณ์รีบแผลงศรพรหมมาศไปถูกพลยักษ์ตายเกลื่อน ลงพิธีพินาศราวกับโดนระเบิดสังหาร พวกพลวานรกรูเข้าตะลุยแหลกอย่างไม่ให้ยักษ์ตั้งตัวทัน อินทรชิตผุดลุกขึ้นพรวดแผลงศรวิษณุมาปานำกลายเป็นเพลิงกรดแดงฉาน เผาพลวานรร้องระหมไปหมดล้มตายเป็นนันมากพระลักษณ์ไวราวกับฟ้าแลบแผลงศรอัตมนิบาตเกิดเป็นฝนนาใหญ่ตกมันดับไฟนั้นหมด แถมยังวิ่งไปทำลายศรวิษณุปานำพินาศราวกับยิงปืนไปถูกปืนในมืออินทรชิตแตก เป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อย พวกวานรที่ล้มตายได้ถูกขนก็ คืนขึ้นมาหมดอีกด้วยอินทรชิตก็ยอดนักรบแผลงศรนาคบาศเปรี้ยงออกมา พิเภก คอยแน่อยู่ข้างหลังพระลักษณ์กิจตั้งแต่อินทรชิตจับศรนาคบาศว่าให้เตรียมศรยิงสวนให้ทันควัน จึงทันมัน ดังนั้นพอศรนาคบาศกลายเป็นพญานาคเกลื่อนไปหมด พ่นพิษคุ้งดำมืดมิดพระลักษณ์ก็ลั่นเปรี้ยง ปลายวาตากลายเป็นครุฑบินปรึบพรับจับนาคจิกตีจนนาคหนีไปหมด พร้อมกับศรพลายวาดไปถูกศรนาคบาศในมืออินทรชิตแหลกไปในพริบตา อินทรชิตชักศรพรหมมาศขึ้นสาย พี่ <coughs> เพ่ก็สะกิดให้พระลักษณ์เตรียมศรพรหมมาศเช่นกันเปรี้ยง อินทรชิตยิงก่อนกลายเป็นอาวุธนานาชนิดตกลงมาเปรี้ยงพระลักษณ์ปล่อยศรบ้างกลายเป็นสายคว้าวูบวาบคลั่นเคลิน ทำลายอาวุธนั้นแหลกเป็นชิ้นเป็นน้อย อินทรชิตใจหายวูบเมื่อเห็นพลทหารและช้างม้ารถศึกทั้งหลายถูกทำลายจนเกลี้ยงเหลือแต่ตนผู้เดียวยืนอยู่จึงคว้าจักรวิเศษออกมากว้างตันใดบึ้ม กลายเป็นควันมืดคลุ้มไปทั้งดินคว้าแล้วเหาะหนีไปลงกา ขึ้นไปลาพ่อลาแม่ว่าสิ้นฤทธิ์สิ้นคิดสิ้นอาวุธ จะต่อกรมนุษย์นั้นไม่ได้ ผู้เดียวสุดที่จะชิงชัยจึงหนีภัยรีเข้ามา หวังจะลาบาทพระแม่เจ้าอังบังเกิดเกล้าเกศา กับองค์สมเด็จพระบิดาทศกัณฐ์และยกโยธาไปราวี อินทรชิตกัดคอนขวากฝังลูกเมียเสร็จแล้วก็ทศกัณฐ์มอบ ศรสุรการให้เป็นอาวุธปลอบใจให้ไปรบอีกพระลักษณ์ออกมารบเช่นเคย พอคู่อาฆาตพบกันเท่านั้นก็ลั่นเปรี้ยงเข้าใส่กันอย่างดูเดือด ศรสุรการลั่นขึ้นไปเป็นอาวุธนานาชนิดตกลงมา <coughs> สอนอธิบายก็ล้างได้หมดซ้ำถูกตัวอินทรชิตเจ็บปวดสาหัสสู้กลั้นใจไร้เวทลูบตัวศรหลุด แล้วคว้างจากตูมเข้าให้เสียง คลื่นคราวราวกับคว้าถล่มดินทลายพระลักษณ์แผลงพรหมาสไปทำลายจากวิเศษแหลกเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อยในพริบตา อินทรชิตทยานห่อขึ้นคว้าไร่มนเป็นอาวุธนานาชนิด ตอกจากคว้าราวกับหาขน พระลักษณ์แผลงศรวัดพลายวาดไปทำลายอาวุธนั้นพินาศย่อยยับ แล้วพลายวาดอันเรืองฤทธิ์ของ <coughs> ฤทธิ์ก็เลี้ยวไปปักจึกที่ แผงออกอินทรชิต ไม่อินทรชิตจะไล่มนถอนเท่าไรก็ไม่ออกเลือดไหลโสมกายเหื่อเม็ดโป้งโป้งซึมออกมาส่วนเซโฮเนนอยู่บนก้อนเมฆ พี่เพกทูลว่าถึงเวลาที่อินทรชิตจะต้องตายแล้วขอให้องคตไปขอผ่านแว่นคว้าจากพระพรหมมาคอยรองรับศีรษะอินทรชิต พออินทรชิตได้รับพรจากพระพรหมว่าหากเศียรตกถึงพื้นดินจะเกิดไฟประไลกัน องคตจึงเหาะด่วนไปเอาพานแว่นคว้ามาจากพระพรหมชูพานคอยอยู่กลางอากาศพระลักษณ์จึงแผลงศรพรหมมาไปตัดเศียรอินทรชิตองคต คอยที่อยู่แล้วจึงเอาพานไปรองรับไว้แล้วเหาะลงมาคว้าพระลักษณ์พร้อมกับกายอินทรชิตก็ตกลงมาสู่พื้นดิน ตายเสียทีไอ้คนเก่ง พลวานอนต่างอุทานด้วยความดีใจ พระลักษณ์ยกพลกลับเข้าค่ายนำศีรษะอินทรชิตไปถวายแก่พระราม พระรามจึงถามพี่เพกว่าจะทำยังไงต่อไปพี่เพกทูลว่าคนในองคตเหาะนำพานขึ้นไปกลางอากาศแล้วให้พระรามแผลงศรทำลายเหาะองคตเหาะขึ้นไปกลางอากาศชูพานที่ใส่ศีรษะอินทรชิตเป็นเป้าให้พระรามแผลงศรพรหมาศทันที คลื่นคลันสนั่นทั้งโสรส บรรพตจักรวาลสถานไหว ต้องเสียนอินทรชิตฤทธิไกรบรรลัยเป็นพัสตุลีกัน คงไม่ต้องบอกก็ได้ว่าเมื่อทศกัณฐ์ทราบว่าอินทรชิตตายทศกัณฐ์จะต้องกระทืบบาดกัดควันร้องอย่างหนัก <coughs> คราวนี้ก็ จะได้ <coughs> ตีความเป็นภาษาธรรม ให้เข้าใจ อีกสักหน่อยว่า สุขาจารย์นั่นชัดอยู่แล้วว่าคือความสุข อินทรชิตใช้ให้มาล่อให้พระรามยกทัพกลับก็หมายถึงว่าพอทำวิปัสสนากำหนดสติเรื่อยไปปรงกรรมฐานจนเหนือกามได้นะ ก็จะไปพบกับวิปัสสนูปกิเลสข้อหนึ่งชื่อว่าสุข สุขชนิดนี้นะประณีตยิ่งนัก ซาบซ่านไปทุกขมขน เป็นสุขที่คนทั่วไปไม่เคยรู้จักมาก่อน เป็นสุขที่ไม่รู้ว่าจะบรรยายบอกอย่างไร ถ้าจะเทียบสุขเสียวกระสันจากกามารมณ์และสุขในวิปัสสนูกิเลสนั้นสุขมากกว่าหลายสิบเท่า เป็นสุขที่อิ่มละเอียดผ่องใสยาวนานกว่า จนกระทั่งทำให้ผู้ที่ทำวิปัสสนาเนี่ย เคยหลงว่าเป็นนิพพานมาแล้วมากต่อมาก เป็นสุขที่สงบนิ่งเยือกเย็น ถึงแท้ที่จริงเมื่อหนุมานและพีเพกอันได้แก่วิมังสามาตรวจดู จึงรู้ว่าเป็นยักษ์แปลง เป็นมารขั้นละเอียด คือหากปฏิบัติถึงขั้นนี้แล้วคนมักจะหยุดเพราะตายใจว่าตนเองหมดกิเลสแล้ว ตั้งแต่ขั้นนานข้าวหน่อยสุขที่ว่านี้ก็จางหายไป เลยทำให้นักปฏิบัติสรุปด้วยความเขลาว่า นิพพานไม่มีแล้วตนทำความเพียรอย่างแรงกล้าถึงขนาดนั้นยังไม่บรรลุหรือบางคนว่ามรรคผลนิพพานหมดยุคสมัยไปแล้ว อย่าทำความเพียรเลยเสียเวลาเปล่า แต่ถ้าเป็นคนที่รู้ทางปริยัติรอบรู้หากสุขนี้เสื่อมก็รู้ได้ทันทีว่าอินทรจิตหลอกเสียแล้วรีบไปทำความเพียรต่อ การทำความเพียรใหม่จะต้องใช้วิธีตอนพระลักษณ์เผด็จศึกอินทรชิต <coughs> ที่เชิงเขาจักรวาลนั่นเองคือคนเราจะละราคะได้เนี่ย ก็เพราะทางเดียว คือฝึกสติจนไวทันต่อความคิด ต่อสู้ชนิดแหลกหมัดกันทีความคิดคือเริ่มต้นของความคิดที่ไวขึ้น พอมันวิตกถึงกามปั๊บรีบเปลี่ยนความคิดเป็นเนคขมมะวิตกทันที คำว่าเนคขมมะวิตกแปลว่านึกคิดที่จะออกจากกามละอาลัยในกาม และแท้จริงกามกิเลสเกิดได้บนความคิดว่าขันธ์เป็นอัตตาและนี่เป็นชีวิตของเรานี่เองทั้งคิดว่าขันธ์นี้ยั่งยืนมีโครงการที่จะมีชีวิตอยู่ในโลกนี้อีก ตายแล้วก็จะไปเกิดอีกความคิดชนิดนี้เป็นอาหารเลี้ยงกามวิตกจึงควรเปลี่ยนเสีย เพื่อนท่านจึงบอกว่าบุคคลจะล่วงทุกข์ได้เพราะความเพียร ความเพียรอยู่ที่ไหนความสำเร็จอยู่ที่นั่นนี่เป็นคาถาสำหรับเอาชนะกามราคะที่สรุปได้จากกามจากรามเกียรติ์ในตอนนี้ เอาละเวลาแห่งการ ฟังธรรมก็หมดอีกแล้วขอความสุขความสวัสดี จงมีแก่ทุกท่านณการบัดนี้